ไปเปลี่ยนหน้าจอใหม่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่แปลงที่ดินที่เป็นสวยๆอีกแปลงหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นแปลงที่ดินแบ่งขายนะคะ มีทั้งหมด 9 ล็อกด้วยกันนะคะ ตรงนี้นะคะในแต่ละแปลงก็จะราคา มีขนาดและพื้นที่ที่แตกต่างกันออกไปนะคะราคาตรงนี้นะคะเริ่มต้นตั้งแต่ 3,250 บาทต่อตารางวานะคะ จะสามารถซื้อเป็นเงินสดหรือว่าผ่อนตรงกับเจ้าของก็ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นวิวเขาใหญ่ชัดเจนมากนะคะนู่นนะคะ เป็นวิวเขาชัดเจนมากแบบนั้นเลย ตรงนี้นะคะพิกัดอยู่ที่ตำบล นาหินลาดนะคะอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะ ก็เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ ประมาณ 112 กิโลนะคะ แล้วก็ติดกับชุมชนนะคะ ตรงนี้ก็คือเข้ามาจาก ตรงโรงเรียนวัดโคกสะอาดนะคะ ตรงนี้ก็เข้ามานะคะ ประมาณแค่ 300 เมตร ก็จะถึงแปลงที่ดินนะคะ ตลอดเส้นทางที่เข้ามานะคะ ก็จะเป็นถนนลาดยาง แล้วก็จะมีหินคลุกเพียงแค่ 300 เมตรเท่านั้นนะคะ ก็เป็นติดแหล่งชุมชนเลยนะคะ เป็นแปลงสวยๆอีกแปลงหนึ่ง การเดินทางนะคะ เราก็จะใช้การเดินทางที่ ถ้ามาจากกรุงเทพนะคะ ใช้หมายเลข 305 นะคะ แล้วก็มาเข้าตรงถนนสุวรรณสอนนะคะ หมายเลข 33 นะคะ ขับมาประมาณจากโรงพยาบาลนครนายกมาบนถนนหมายเลข 33 นะคะ ประมาณ 10 กิโลเมตร แล้วก็จะเลี้ยวซ้าย ตรงป้ายที่บอกไป รีสอร์ทนาหินลาดนะคะ แล้วก็ จะใช้เดินทางมาจากตรงนั้นนะคะ หมายเลข 3288 นะคะ เข้ามาประมาณ 13 กิโลเมตร ก็จะถึงแปลงที่ดิน
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้าไปยังแปลงที่ดินนะ ก็จะ จากโรงเรียนโคกสว่างนะคะ มาจนถึงแปลงที่ดินนะคะ ก็จะใช้ถนน หินคลุกแบบนี้นะคะ เข้ามายังแปลงที่ดินนะคะ ประมาณ 200 เมตรนะคะ ก็จะถึงที่ดินแล้วนะคะ จุดสังเกตนะคะ ถ้าถึงแปลงที่ดินแล้วนะคะ ก็ จะมีธงแดงปักอยู่นะคะ ในบริเวณที่ที่ดินที่กำลังขายเลยนั่นนะคะ ที่เราสังเกตเห็นนะคะว่า มีธงแดงปักอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นแปลงตรงนี้นะคะ จะเป็นแปลงที่ 7 ที่ 8 นะคะ ที่ อยู่ด้านหน้านะ ก็จะเข้าไปข้างในนะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นแปลงที่ติดลำธารหรือติดคลองน้ำนะคะ ก็จะเป็นเส้นทางเดียวกันที่มายังราวินโฮมคาเฟ่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเคยมาราวินโฮมคาเฟ่นะคะ ก็จะพอนึกภาพออกนะคะว่า จะใช้เส้นทางเดียวกันนะ ที่ดินก็จะอยู่ก่อนราวินโฮมคาเฟ่นะคะ ประมาณ 2 กิโลเมตรนะคะ ก็ใช้เส้นทางเดียวกันนี้ได้เลย ในจุดนี้คือราวินโฮมคาเฟ่นะคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูรายละเอียดโดยรอบของที่ดินตรงนี้กันนะคะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะก็คือตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแปลงที่ดินนะ ตรงนี้มีทั้งหมด9แปลงด้วยกันนะคะ นี่นะคะถ้าเกิดว่าเราขับรถเข้ามาเลยนะคะ แปลงแรกที่เราจะเจอนะคะ หันหน้าไปทางนี้นะคะเขาเรียกว่า เป็นแปลงที่1นะคะ ตรงนี้จากหมุดสีแดงนี้นะคะ ไปจนถึงหมุดนู้นเลยนะคะ ก็คือเป็นแปลงที่1พื้นที่1ไร่นะคะ ตรงนี้ก็ หน้าแปลงนะคะจะหันไปทางเขาทางนู้นนะคะไม่ใช่ก็คือแปลงนะคะ ก็ถ้าหันหน้ามาทางถนนทางนี้นะคะ ถนนทางเข้าตรงนี้เลยก็จะเป็น ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะ แต่ว่าถ้าหันไปทางเขาทางนู้นนะคะ จะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ตรงนี้นะคะ แปลงที่1มีพื้นที่1ไร่ ถนนตรงนี้นะคะ จะเป็นถนนหินคลุกในโครงการนะคะ ยกสาธารณะกว้างประมาณ6เมตรนะ ไฟฟ้านะคะ ไฟฟ้า เจ้าของกำลัง ดำเนินการขอเข้ามายังแปลงที่ดินนะคะ ส่วนประปานะคะ มีอยู่หน้าแปลงแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูหลักหมุดแปลงที่1นะ นี่นะคะ เป็นหมุดแปลงที่1นะคะ ก็หน้ากว้างยาวไปถึงธงสีแดงถุงแรก ธงแรกนั้นเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแปลงที่1นี้หน้ากว้างกี่เมตรนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 14แปลงที่1นี้นะคะ หน้ากว้างน่าจะประมาณ31เมตรนะคะ อันนี้เลยก็นี่อันนี้เป็นประปานะคะ มีแล้ว ลึกไปทางด้านหลัง ซึ่งแปลงที่1ถึง 6นะคะ แต่ละแปลงนะคะจะติดคลองนะคะเขาเรียกว่าคลองท่ายางมั้ง อันนี้นะคะ ถัดไปก็จะเป็นแปลงที่2นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 ไร่ แต่ละแปลงนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 ไร่และ 1 ไร่เศษๆนะคะ 1 ไร่ 19 ตารางวาไม่เกินนี้ หรือบางแปลงก็จะอยู่ที่ 1 ไร่ 3 งานนะนู่นนะคะวิวเขาสวยงามชัดเจนมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านท้ายแปลงกันนะคะว่า จะติดคลองแบบไหนกันนะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินด้านท้ายดูด้านท้ายแปลงนะคะ ที่เห็นนะคะก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่นะ นั่นนะคะ เพื่อนบ้าน ของเราเลยนี่นะคะ เพื่อนบ้าน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ คือที่ดินตรงนี้นะคะก็สูงแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นดินเขานะคะ คือตรงนี้นะคะจากที่สังเกตดูโดยรอบนะคะ เพื่อนบ้านก็จะปลูกเป็นทุเรียนกันนะคะ ตรงนี้ที่เห็นนะคะ ตลอดเส้นทางที่เข้ามาก็จะปลูกเป็นทุเรียนนะ อันนี้ก็จะเป็นหมุดท้ายแปลงของแปลงที่1นะคะ ก็ยาวไปถึงฝั่งนู้นเลย แล้วก็ ลูกค้าก็จะมีที่งอกนะคะ จากตรงหมุดตรงนี้ไปจนถึงคลองด้านท้ายนั้นนะคะ ก็คือสามารถใช้ประโยชน์ได้นะ นี่นะคะก็คือ แล้วก็คือว่าแปลงที่1ถึง6นี่นะคะ ก็คือว่าติดคลองหมดเลยนะคะ ก็ใครนะคะที่ชอบ ที่ดินนะคะ ที่ติดคลองน้ำนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ โครงการนี้นะคะ แปลงที่1ถึง6นะคะ ก็เหมาะมากนะคะสำหรับที่ดินที่ติดน้ำนะ อย่างนี้นะคะ แปลงนี้นะคะ หมุดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ด้านท้ายก็จะมีที่งอกประมาณนี้นะ แล้วก็มีน้ำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ นี่นะคะก็จะมี น้ำไหลมานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าคลอง คลองไม่แน่ใจว่าคลองสะท้อนหรือคลองท่ายางนะจำชื่อไม่ได้ ตอนนี้ก็อยู่ที่ท้ายแปลงที่ 2ที่3ที่4แล้วนะคะนู่นนะคะ ก็คือถ้าเป็นท้ายแปลงที่4ก็คือนี่นะคะก็คือว่าหมุดจะอยู่แบบนี้ อันนี้คือท้ายแปลงนะคะ คือหมุด แล้วทีนี้นะคะมันก็จะมีที่งอกไปจนถึงคลองอีก ซึ่งตรงนี้นะคะ มันก็คือเป็นประโยชน์ที่ลูกค้าสามารถใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ มองว่า มันก็เหมือนได้ที่เพิ่มมาเนาะตรงนี้ บรรยากาศก็ดีมากนะคะ ตรงนี้ ก็คืออันนี้ก็เป็นคลองที่อยู่ท้ายแปลงของแปลงที่ 4 3 4 5 6นะคะ จากที่เราเห็นนะคะก็คือว่า จากที่ลูกค้าถามมาหลายๆคนนะคะว่าที่ดินสูงขนาดไหนนะคะก็คือว่านี่นะคะอันนี้คือเรายืนอยู่บริเวณใกล้คลองนะคะก็คือว่าสูงอยู่แล้วสูงจากระดับน้ำในคลองอยู่แล้วนะคะอันนั้นคือคลองนี่ตลิ่ง อันนี้คือตลิ่งนะตลิ่งนะแล้วก็มันก็จะมีขั้นไปอีกนะคะซึ่งนู่นนะคะคือที่ดินก็คือสูงขึ้นไปอีก ที่ดินอยู่ประมาณเห็นไหมคะตรงธงสีแดงซึ่งระยะขอบจากตรงนี้ไปจนถึง สีแดงที่ยืนอยู่นี่นะคะไปจนถึงธงสีแดงก็คือเนื้อที่งอก ซึ่งมองได้เลยว่าที่ดินตรงนี้สูงมากนะคะ อันนี้คือที่ดินนะคะที่เราเห็นนั่นนะคะระดับที่ดินที่ว่า สูงแค่ไหนก็คือสูงประมาณนั้นเลยสูงขึ้นมาจากระดับน้ำคลองเนี่ยประมาณเมตรถึง2เมตรเลยด้วยซ้ำมีค่ะได้คำถามจากลูกค้าอีกหลายๆท่านนะคะว่า ระดับน้ำตรงนี้นะคะจะมีตลอดทั้งปีไหมอันนี้ก็คือว่าน้ำตรงนี้นะคะก็จะมีน้ำตลอดทั้งปีนะ แต่ว่าน้ำจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาลด้วยนะคะถ้าเกิดว่าฤดูน้ำฝนน้ำก็จะมากหน่อยนะคะแต่ถามว่าท่วมไหมไม่ท่วมนะคะ ตรงนี้ อันนี้เราก็อยู่ในส่วนของท้ายแปลงที่3นะคะ นี่นะคะก็คือที่ดินสูงมาก อันนี้คือไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าน้ำจะท่วมนะ เดี๋ยวเราไปดูแปลงที่4กันนะคะ นี่นะคะก็มีทำบันไดขึ้น ไปนิดหน่อยนะ ในแต่ละแปลงที่อยู่ติดนี่นะคะ ถือว่าถูกมากนะคะแปลงนี้ถ้าเกิดว่าเทียบกับ วิวนะคะแล้วก็ บรรยากาศตรงนี้นะคะ 3,250 บาทต่อตารางวานะถือว่าโอเคมากเลยนะคะแต่ว่า มันจะมีแปลงที่ 5 ที่ 6 นะคะที่ 6,250 บาทต่อตารางวานะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เราก็จะเห็นนะคะว่าตลอดแปลงที่ ถ้าอยากได้แปลงที่ติดน้ำมากหน่อยนะคะแนะนำนะคะว่าต้องเป็นแปลงที่3 4 5 6นะคะตรงนี้ติดน้ำเยอะมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะลูกค้าให้ความสนใจมากนะก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะก็อยากให้รีบเข้ามาดูมาจับจองกันนะคะตรงนี้ก็เป็น โฉนดครุฑแดงนะคะพร้อมโอนนะคะ ค่าโอนกรรมสิทธิ์ต่างๆนะคะเจ้าของเป็นคน support หมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือสิ้นสุดแปลงที่ 3โอ้ที่4แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท้ายแปลงที่5นะคะก็คือว่าจะติดน้ำแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเอ้ยอุ้ย คือตอนนี้เจ้าของก็มาเคลียร์ลิงให้แล้วนะคะ ก็ถ้าอยากได้ติดน้ำมากๆนะคะ ก็แนะนำแปลงที่5ที่6นะ วิวเขาก็สวยงามชัดเจนมากนะคะตรงนี้ อันนี้คือแปลงที่5นะคะ แปลงที่5น้ำก็จะประมาณนี้นะ เป็นน้ำ ลำธารเป็นคลองนะคะ อันนี้ในส่วนของแปลงที่5นะคะ นี่นะคะมี น้ำไหลแบบนี้เลย ใครที่ชอบน้ำนะคะ เริ่มต้นจากแปลงที่6นะคะ ก็จะจากธงแดงนี้นะคะ ไปจนถึงฝั่งนู้นเลยนะคะ นี่คือแปลงที่6นะ วิวเขาสวยงามมากเลยนะคะ นู่นนะคะ อันนี้คือเรายืนอยู่ในส่วนของแปลงที่6นะ ก็อย่างที่แจ้งไปนะคะว่าถ้าหันไปทางเขานะ ก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะ
ช่วงแปลงที่ 4-6 นะคะ ก็จะมีการทำบันไดขึ้นแบบนี้นะ เพราะว่ามันชันมาก อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็จะเขียวชอุ่มแบบนี้เลย อากาศดี นี่นะคะ จากที่ตุ๊กยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็มองไปตรงที่เพื่อนยืนอยู่ที่ลำธารก็คือสูงมากทีเดียวนะคะ ก็ ไม่ต้องถมแล้วนะคะ ที่ดินตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นแปลงที่สวยอีกแปลงหนึ่ง อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบแปลงที่ดินนะคะ <coughs> นี่นะคะ ระยะจากแปลงที่ดินไปยังคลองนะคะ ก็ ตุ๊กคิดว่าน่าจะประมาณ 2 เมตรด้วยกันนะคะ
ค่ะสนใจที่ดินตรงนี้นะคะ ก็โทรมาสอบถามกันได้นะคะ ที่เบอร์ 0806161806 นะคะ ก็ที่ดินตรงนี้นะคะ ถ้าเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ ประมาณ 112 กิโลเมตรนะ ถ้าเกิดว่ามาจาก ตัวเมืองนครนายกนะคะ ก็ประมาณ 30 กิโลเมตรนะคะ ตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านและชุมชนนะคะ อยู่ใกล้โรงเรียนกับวัดต่างๆนะคะ ก็สอบถามกันมาได้ค่ะ